คลิปนี้เป็นการสาธิตการนำข้อมูลที่อยู่ในชีตใดๆ กระจายออกเป็นหลายๆชีตนะครับ ข้อมูลของเราอยู่ที่ชีต1เป็นข้อมูลของ Product นะครับ ประกอบด้วย Number Cost Center Product Code Quantity และก็ Amount เราจะกระจายข้อมูลเหล่านี้ออกเป็นรายชีตตาม Cost Center นะครับ การจะทำงานนี้เราต้องใช้ VBA เข้ามาช่วยนะครับ เริ่มกันเลยครับ กดแป้น Alternate F11 เพื่อจะเปิดหน้าต่าง VBE นะครับ จากนั้นเข้าเมนู Insert เลือก Module Procedure ของเราเราจะให้ชื่อว่า Test นะครับ Sub Test ตัวแปรของเราจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือมี Range มี Object และก็มี Sheet นะครับ dim r as range ครับ d as object ครับ s as worksheet ครับ จากนั้นเราจะกำหนดตัวแปร d ให้เป็น object นะครับ set d เท่ากับ create object ครับ scripting จุด dictionary อันนี้เป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปร d นะครับ ให้เป็น object ที่ชื่อว่า scripting จุด dictionary ซึ่งเราจะเก็บค่าตัวแปรใดๆเข้ามาที่ตัวแปร d อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะลูปเข้าไปในแต่ละชีตถ้ามี เนื่องจากว่าเราต้องการกระจายข้อมูลออกเป็นหลายชีต หากเรามีการทำซ้ำนะครับ เราจะต้องลบชีตที่มีอยู่ก่อนหน้าทิ้งไปก่อน ขั้นตอนของการลบชีตที่มีอยู่ก่อนหน้าทิ้งไปนะครับ เราก็จะลูปเข้าไปยังแต่ละชีตที่มีอยู่นะครับ for each s in worksheet ครับ next s ถ้าชีตนั้นไม่เป็นชีต1นะครับ เราก็จะลบ if s จุด name ไม่เท่ากับชีต1จุด name then end if s จุด delete ทีนี้ในการลบชีตแต่ละครั้ง โปรแกรมจะมีการฟ้องนะครับว่า เรากำลังจะลบชีตต้องการจะลบจริงหรือไม่นะครับ ในการรันโค้ดเนี่ย เราจะไม่มานั่ง manual คลิกโอเคโอเคนะครับ เราจะกำหนดค่าไม่ให้โปรแกรมฟ้องซะก่อนนะครับ application จุด display alert เท่ากับ false ก็คือกำหนดการแจ้งเตือนของโปรแกรมซะก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมครอบไว้ด้วย application จุด display alert เท่ากับ true เพื่อกำหนดค่าให้กลับมาดังเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดไม่ให้โปรแกรมแจ้งเตือนว่าเรามีการลบชีตซะก่อน ทีนี้เราก็จะ ลูปเข้าไปยังข้อมูลในชีต1นะครับ เพื่อที่จะ Copy ข้อมูลนั้นไปไว้ในแต่ละชีต with ครับชีต1 end with การที่เข้าไปในชีต1เราก็จะลูปเข้าไปยังตัวแปรในแต่ละตัวในคอลัมน์ B นะครับ for each r in จุด range b 2จุด range b and จุด rows จุด count จุด n xl up next r นะครับ เราจะลูปเข้าไปยังตัวแปร หรือเข้าไปยังเซลล์แต่ละเซลล์ในคอลัมน์ B เมื่อลูปไปแล้วนะครับ เราก็จะมีการเช็คว่าค่านั้นมีอยู่ในตัวแปร d แล้วยังนะครับ If not d จุด exist r จุด value then end if ถ้ายังไม่มีค่าอยู่ในตัวแปร d เราก็จะ add ค่านั้นเข้าไปในตัวแปร d ครับ d จุด add r จุด value r จุด value หลังจาก add ค่าเข้าไปในตัวแปร d แล้วนะครับ เราก็จะมาเพิ่มชีตเพื่อที่จะเก็บค่าแต่ละ cost center ตามที่เราต้องการ set s เท่ากับ worksheet จุด add เราจะกำหนดให้ add ไปที่ชีตล่าสุดที่เราเคยมีนะครับ ก็คือ after เท่ากับ worksheet worksheet จุด count นะครับ ก็คือเราจะเพิ่มชีตขึ้นมาหนึ่งชีตแล้วชีตนั้นก็จะเป็นชีตล่าสุดก็คือท้ายสุด จากชีตที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วเราจะให้ชื่อนะครับ s.name มีค่าเท่ากับ r.value นะครับ เราจะใช้ Advanced Filter เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่ง Advanced Filter นั้นจำเป็นจะต้องมีการระบุ criteria ให้มันก่อนนะครับ criteria เราจะระบุไว้ที่เซลล์ F1 และ F2 ของแต่ละชีตนะครับที่เรา add เข้ามา โดย F1 ก็จะเป็นค่า CC ส่วน F2 ก็จะเป็นค่าตัวแปร R นะครับ s.range นะครับ F1 จุด value เท่ากับ Cc s จุด range f2 จุด value เท่ากับ r จุด value จากนั้นเราก็จะเริ่มทำการ advanced filter นะครับ advanced filter นี้เราจะใช้ข้อมูลจากชีต1นะครับ จุด use range จุด advanced filter ครับ advanced filter แล้วเราจะใช้ copy นะครับ xl filter copy แล้วก็ criteria ก็คือ s จุด range f1 ถึง f2 นะครับ แล้วก็วางที่นะครับ s จุด range a1 คือให้วางที่ a1 หลังจากวางข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ลบค่าที่ f1 f2 ทิ้งไปนะครับ s จุด range f1 ถึง f2 จุด clear จากนั้นเราก็จะมาบอก user ว่า งานนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วย message box นะครับ msgbox finish vb information นะครับ โค้ดของเราก็จะมีเพียงเท่านี้ เรามาลองรันโค้ดกันดูนะครับ กดแป้น F5 หรือคลิกไปที่ปุ่ม run นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้คำตอบตามที่เราต้องการแล้วนะครับ โดยข้อมูลก็จะแยกออกเป็นรายชีต แต่ละชีตก็เป็นข้อมูลของแต่ละ cost center นะครับ เราสามารถรันซ้ำได้นะครับ หากรันซ้ำโค้ดก็จะลบชีตต่างๆทิ้งไปก่อน แล้วก็จะสร้างชีตใหม่ จากนั้นก็จะนำข้อมูลมาวางใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ